สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ของที่นอนให้ท่านผู้ชมฟังนะ ผมเนี่ยมีประสบการณ์ที่นอนเยอะมาก ผมเปลี่ยนที่นอนตั้งแต่ย้ายบ้านมาบ้านหลังนี้ผมเปลี่ยนที่นอนไป 4-5 รอบแล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังง่ายนะครับ การที่เรามีที่นอนที่ดีเนี่ยมันสำคัญกับเรามากนะครับ ยังไงใช่ไหมครับ ผมเป็นคนที่ ทำงานดึก แล้วบางทีผมต้องตื่นเช้าไปทำงานต่อแล้วมีงานหลายที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนของผมเนี่ยผมอาจจะเก็บ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนี่คือว่าบุญแล้วนะ ถ้าผมได้ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยผมรู้สึกว่าผม happy แล้ว แต่ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยต้องเป็น 4-5 ชั่วโมงคุณภาพที่คุณภาพสูงๆนะครับ ไม่ใช่นอนไปแล้วอึดอัดไม่สบายร้อนบ้าง ปวดหลังบ้างตื่นมาไม่รู้สึกสดชื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นอนผมในการเลือกเนี่ยผมเลยเลือกแบบพยายามที่เสียตังค์แพงมาก ผมซื้อที่นอนประมาณ 5-6 หมื่นก่อนนะครับ ผมซื้อที่นอน 5-6 หมื่นมาเสร็จปั๊บเนี่ย ผมนอนไป ผมรู้สึกว่าช่วงเดือนแรกดีมาก happy เลย แล้วสักพักหนึ่งไปก็เริ่มเหมือนยวบบ้าง ก็เริ่มแบบแข็งบางที่นุ่มบางที่ มันดูไม่เสถียร ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเค ผมก็เลยไปเปลี่ยน คราวนี้ซื้อแพงเลย100,000นะครับ ยางพาราแท้ 100% หนักโคตรกว่าจะยกขึ้นมาได้ แทบจะต้องทุบบ้านอะวันนั้นอะคือแบบทั้งช่างอะโหช่างมา2คนช่างทำอย่างเงี้ยโอ้โห อยู่ชั้นไหนนะครับชั้น4คิดเอาไงอ่ะไปทำได้เรายกขึ้นมาจำได้ไหมที่แบบอีกคนนึงถือฝั่งนึงโดนอัดเข้าไปติดกับกำแพงฝั่งนึงเฮ้ยมึงถอยมาดิเข้าไปก่อนจะขึ้นมาถึงชั้น4ได้แล้วให้ส้มเจมาช่วยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ แล้วพอนอนไปดีเหมือนกันแต่อันเนี้ยดีนานหน่อยดีประมาณ 2-3 เดือน happy เลยนะครับแล้วเพราะผมเป็นคนเปิดแอร์ห้องเย็นมากผมเปิดแอร์16แต่ผมก็รู้สึกอย่างหนึ่งคือบางวันเนี่ยนอนแล้วรู้สึกแบบเหงื่อออกตัวพอตื่นเช้ามาไม่ยวบเลยแข็ง นอน happy แต่สักพักหนึ่งไปก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแข็งบางที่นุ่มบางที่ นะครับแล้วก็จะมียวบตรงก้นอ่ะคือจะเป็นเตียงจะถ้าสมมุติแบบนี่คือเท้านี่คือหัวนะเตียงผมจะเป็นอย่างเงี้ย นิดนึง ที่นอนมันไม่กลับมาที่เดิมอ่ะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบมันปวดหลังแล้วผมนอนแบบ เหมือน หลังโก่งตลอดอ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไม่เอาแล้วผมก็ไปบริจาคเขาแต่ว่าตอนที่ช่างต้องมาเอา ที่นอนผมไปบริจาคอ่ะ โคตรลำบากในการย้ายลง4ชั้นผมก็เลยไปซื้อที่นอนนะครับที่ ราคาเป็นแสน และอันเนี้ยผมรู้สึกว่าที่นอนเนี้ยจบแล้วผมโอเคแล้ว แต่ผมมารู้ว่ามี Morning Series 4เนี่ย ราคาหมื่นกว่าไม่ถึง 20,000 แต่คุณได้คุณภาพแบบ 5-6 หมื่นอ่ะคุณได้คุณภาพแพงมากอ่ะ ใน Morning Series 4อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ท่านผู้ชมดูว่าทำไมถึงตอบโจทย์ ให้กับผม เดี๋ยวมา unbox กันดีกว่าผมเห็นเขา unbox กันนะบ่อยมากในโซเชียลมีเดียเนี่ยและผมอยากที่ผมตัดสินใจส่วนหนึ่งเลยคือ ผมอยาก unbox อันเนี้ยมันดูเท่มากมา มาครับท่านผู้ชม เนี่ยแหละที่ผมอยากจะ unbox
He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective.
ที่นอน Morning Series 4 เนี่ยจุดดีของเขานะครับเขาเป็นที่นอนไฮบริดไฮบริดคืออะไรใช่ไหมครับ ข้างบนเนี่ยเขาเป็นยางพาราธรรมชาติแท้ 100% นะครับ หลังจากนั้นมานะครับอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น Cool Gel Memory Foam นะครับแล้วก็จะเป็น Pocket Spring นะครับ5โซน อันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญตรงไหนใช่ไหมครับข้างบนที่เป็นยางพาราธรรมชาติแท้ 100% เนี่ยจุดเด่นของเขาคือยืดหยุ่นสูงนะครับแล้วก็กันไรฝุ่นได้ดีนะครับไม่แข็งแล้วก็ลดอาการปวดหลังได้นะครับนั่นคือจุดดีแล้วเอาแค่จุดดีมา หลังจากนั้นนะครับมี cooling gel เพราะว่าอย่างที่ผมพูดอ่ะบางทีเรานอนไปอย่างเงี้ยทั้งคืนอ่ะตื่นมาเนี่ยเหงื่อออกตรงนี้เลยหรือบางทีมันร้อนนอนแล้วอึดอัดต้องพลิกไปนอนฝั่งนี้อย่างเงี้ย นั่นแหะคือจุดเสียนะครับของยางพาราหลาย ๆ รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Morning Series 4 เนี่ยเขาก็เลยทำ cooling gel มาด้วยนะเพื่อทำให้ถ่ายเทอากาศได้ดี ถ่ายเทความร้อนได้ดีทำให้เรารู้สึกนอนแล้วเย็นสบายนะครับไม่ได้หนาวนะแต่เย็นสบาย จุดเด่นอะที่ผมชอบคือ cooling gel เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันทำให้อุณหภูมิร่างกายเราที่แบบเรานอนแล้วร้อนอะมันถ่ายเท พอถ่ายเทไปเสร็จปั๊บเลยรู้สึกสบายนอนแล้วเย็นสบายอะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ Pocket Spring Carbon 5 โซน อันนี้ที่ผมชอบมาก ตอนที่ผมเล่าตอนต้นคลิปเนี่ยว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนที่นอนบ่อยๆใช่ไหมแล้วผมก็มาจบที่ Pocket Spring เนี่ยแหละครับ เพราะว่า Pocket Spring จุดเด่นของเขาคือเขาจะมีความแบบคืนรูปสูง แล้วก็ เขารองรับน้ำหนักเราได้ดีนะครับ คือ สมมุติเรานอนไปตรงเนี้ย Pocket Spring ก็จะช่วยกันรองรับน้ำหนักเราอะนะครับ และที่สำคัญเลยคือเนี่ยคนที่นอนข้างๆเรา สมมุตินะ ผมไม่มีผมก็เลยเป็นจอย PS4 นะครับเดี๋ยวผมทำให้ท่านผู้ชมดูอย่างที่ผมทำไปให้ดูอะคือดูดิ แทบจะไม่ขยับเลย แทบจะไม่ขยับเลย คือแบบผมเนี่ย ดูดิ สุดยอดอะถ้าท่านผู้ชมนอนคู่กันอะลองนึกภาพดูท่านผู้ชมแบบเป็นแบบเกมเมอร์อะแล้วแฟนนอนอะผมรู้ว่าท่านผู้ชมต้องเคยเจอเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบจะเล่นฟีฟ่าไม่ต้องแข็งเงี้ยแล้วแบบเราจะเล่นอุ๊ยเธอทำอะไรอะนึกออกว่าโคตรเซ็งเลยแล้วบางทีแบบจะไปลุกไปห้องน้ำต้องแบบ กว่าจะเข้าห้องน้ำได้ทีนึงอันเนี้ยคุณลุกได้เลย เนี่ยคุณลุกไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาขวดวางไว้เลยนะ แล้วเนี่ย สมมตินอนอยู่ลุกขึ้นมาเลย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเห็นไหม แฟนไม่ว่า มึงเล่นเกมเต็มที่เลย แฟนไม่อะ ไม่รู้เรื่อง นี่คือจุดเด่นผมบอกเลยไปหามาใช้เถอะ ใช่ไหม เชื่อผมผมพูดมาหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงความรู้สึกของผมก่อนแป๊บหนึ่งนะ ที่ผมชอบคือตรงนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราซูมมาให้ดู ผ้าเนี้ยผ้าที่มากับที่นอนเขาเนี่ยที่เขาทำมาแบบนี้ถักมาแบบนี้แล้วเป็นวัสดุแบบเนี้ยอันนี้คือแบบ เตียงราคาสูงๆทั้งนั้นนะที่จะเป็นแบบเนี้ย นอนสบายมากเย็นสบาย นี่คือผมชอบมากส่วนตัวผมนะผมพูดมาหมดนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดดูนะผมยังตกใจเลยนะว่าที่นอนเนี้ยหมื่นกว่าบาทยังไม่ถึง 20,000 เลยนะครับ แต่เริ่มต้นอะแค่ 7,500 คุ้มมากๆท่านผู้ชมคุณได้วัสดุแบบนี้ ในราคาที่แบบเริ่มต้น 7,500 เป็นที่นอนยางพาราไฮบริดที่คุ้มที่สุดแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือท่านผู้ชมอยากได้เนี่ยท่านผู้ชมสั่งออนไลน์เขามาส่งฟรีถึงบ้านแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองไปลองก่อนบางคนแบบแบบไม่เคยลองเตียงนี้เลยซึ่งสำคัญนะท่านผู้ชมไปลองได้นะครับที่ร้าน Dream Town ที่ Mercury ชั้น 4 นะครับหรือว่าเช็คสาขาใกล้บ้านคุณได้ที่ Facebook Page ของเขานะครับทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วบางคนแบบโอ้โห 7,500 ยังแพงหมื่นกว่าบาทแพง ไม่ต้องห่วงครับผ่อน 0% 10 เดือนอีกต่างหากสบายไปเลยเดือนละ750แล้วอย่าลืมนะท่านผู้ชม เราใช้ชีวิต1/3ของชีวิตอะ อยู่บนที่นอนเพราะเรานอนกันก็สมมติตีไปว่า8ชั่วโมงซื้อดีๆในราคาถูกๆเชื่อผมนะครับมันจะทำให้คุณ happy กว่าเยอะ พอคุณมีที่นอนดีๆนะคุณตื่นมาคุณ happy ขึ้นคุณไม่ปวดหลังคุณรู้สึก fresh มากขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณไปทำงานคุณไปเล่นกีฬาได้ happy มากขึ้นคุณนอนแล้วคุณอิ่มเต็มที่อ่ะ นอนที่นอนดีๆ 5-6 ชั่วโมงยังดีกว่านอนที่นอนแย่ๆ8ชั่วโมงผมบอกได้จากประสบการณ์ตัวเองเลย แล้วท่านผู้ชมต้องคิดเหมือนผมแน่นอนผมก็คิดตอนแบบโอ้ยทุกอย่างดีหมดแต่ว่าทำไมถูกจังแสดงว่าพังง่ายแน่เลยไม่ต้องกลัวครับ เขารับประกัน10 ปีใช้ยาวๆนะครับมีปัญหาอะไรติดต่อเขาได้ วัสดุที่ Morning Series 4 เขาใช้เนี่ยเทียบเท่ากับที่นอนหลักแสนได้เลยนะเพราะว่า <laughs> ผมเคยใช้มาแล้วที่นอนหลักแสน เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย feeling แบบนี้เลยนะครับ แล้วผมเพิ่งมาเจอเนี่ย หมื่นกว่าบาท คุ้มมากแต่ผมจะบอกให้นะท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าผมขายเก่งมากเลยนะ เพราะผมพูดไปผมยังอยากซื้อกันเลยเนี่ย ขิงตัวเองซะงั้น
ปวดหลังมากเลยพี่
ชอบไหม ลองมานอนดูอะติดใจเลยมันนอนสบายจริงนะเว้ย
แจกสัก3 อันไหมเย็นสบาย
มาลองดูลองตรงนี้เย็นมาก
เออว่ะ เออไม่เด้งจริงเว้ย
ลองนอนดู แล้วเดี๋ยว กูจะลุก
เฮียไม่รู้สึกเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้สึกเลย
ใช่เนี่ยแหละ Pocket Spring
เฮียไม่รู้สึกจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยเล่นเกมไปอย่างเงี้ยเชื่อผมผมรู้ท่านผู้ชมเป็นแบบหัวร้อน การขนย้ายผมเข้าใจบางคนอยู่คอนโดบางคนอยู่ทาวน์โฮมบางคนอยู่แบบบ้านที่แบบขนยากอ่ะผมเข้าใจนะครับเพราะว่าผมอยู่ชั้น4ที่นอนทุกอันที่ผมซื้อเนี่ยทุกคนขนขึ้นมายากหมด อันเนี้ยผมให้ทีมงานผม2คนอ่ะขนขึ้นมาเพราะว่าเขาแพ็คมาเป็นม้วนแบบนั้นอ่ะขนขึ้นมาง่ายมากนะครับ2คนพาขึ้นเอาขึ้นมาเสร็จปั๊บคุณมาวางเหมือนที่ผมทำแล้วก็กี่ทีเดียวมันก็จะฟูขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วก็เก็บพลาสติกทิ้งนอนได้เลยนะครับ
ใจถึงใจ
Twinkle, twinkle, little star.
พี่ทำงานต่อ
อ้าวเหรอนี่เห็นไหม แค่แป๊บเดียวก็หลับไปแล้วล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นตอแหลมากตอแหลมาก ถ้าใครสนใจนะครับที่นอนดีๆคุณภาพสูงๆแบบนี้นะครับในราคาที่ถูกมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับลองเข้าไปดูได้นะเอาตรงๆนะบางคนชอบบอกผมขายของเก่งผมอะไร ผมว่าผมไม่ต้องขายอะไรท่านผู้ชมเลยอันเนี้ย คุณได้คุณภาพแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้วัสดุแบบนี้ในราคาเริ่มต้น 7,500 ไม่เกิน 20,000 คุ้มมากผ่อน 0% 10 เดือนอีกผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงแบบไม่ได้สนใจว่าผมพูดอะไรอ่ะ แค่ฟังดูราคาก็ซื้อแล้วก็ลองดูครับแต่อย่างที่ผมบอกครับลองไปลองดูก่อนได้นะครับ งั้นผมขอนอนก่อนนะครับ
ไม่ได้พี่
ต้องไปขอบสนามต่อ บอกเบลมานอนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อไรตรงนี้
ใช่